เฮ้ยพรมึงทำได้มึงเก่งอยู่แล้วมึงก็ดูดิที่ผ่านมามึงเจ๋งขนาดนี้นู่นนี่นั่น แต่สิ่งที่ครูไปเห็นอันนี้คือเรื่องจริงๆนะคะ ครูไปเห็นใจตัวเองข้างในมันมีอีตัวดำตัวหนึ่งมันพูดว่า แล้วถ้าไม่เป็นอย่างที่มึงคิดล่ะ เกิดมึงตูมขึ้นมา เงินมึงไปลงเท่าไหร่มึงต้องไปทำสัญญาเขาเป็นหลักล้านนะมึงหลักล้านกล่องนะมึงแล้วถ้าพอมามันไม่เป็นอย่างที่มึงคิดแม่เจ้าเขาไม่สั่งมึงแล้วคุณคะ ตัวนี้มันซ่อนอยู่เงียบๆมันอยู่ของมันเงียบๆแต่มันส่งพลังงานที่อำมหิตมากค่ะมันเป็นพลังงานที่โคตรอำมหิตมันจะให้เราเห็นอีกมุมหนึ่งของสิ่งที่มันคิดว่าต้องเกิด ไปถามใจตัวเองว่าคุณมีตัวนี้ไหม แล้วครูจะพาคุณคุยกับอีตัวนี้ให้ฟังนะคะครูจะคุยให้ฟังว่าครูคุยกับอีตัวนี้ยังไง มันมีซ่อนอยู่ทุกครั้งของการตัดสินใจ ทุกการตัดสินใจมันจะมีอีตัวดำ ต่อให้เราจูนจิตฉันทำได้ฉันเก่งฉันมี100 ล้านฉันมีพันล้านโอ้แบบเราจูนทุกวันนะคะ7 ปีมานี้จูนมันตลอดนะคะว่า คุณคะมันต้องใช้ตัวช่วยนะคะวันนี้กูจะทำมาหากินแบบว่าแบกหามหนักๆถ้าจิตเราไม่จูนตัวเองว่าเราเก่งนะเรารวยได้นะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราผ่านได้ผ่านแล้วรวยเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีตัวนี้ครูค่ะไปเห็นอีตัวที่มันซ่อนอยู่แล้วมันแผ่พลังอำมหิตออกมาเวลาครูจะตัดสินใจอะไรอย่างหนึ่งนะคะอีตัวอำมหิตตัวนี้ค่ะมันซ่อนอยู่ในตัวครูนี่แหละค่ะมันจะเงียบมากมันจะทำให้ครูรู้สึกว่าครูเก่งครูยอดเยี่ยมครูดีมากครูแบบว่าแต่เมื่อไหร่อีตัวดำมันทำงาน เมื่อไหร่อีตัวดำที่มันซ่อนอยู่ในตัวเรามันทำงานมันแค่แผ่ออกมานิดเดียวฟึบนิดเดียวคุณคะมันซ่านทั่วตัวเราเลยค่ะ มันจะบอกเราว่า มึงระวังนะเพราะมึงเคยล้มเหลวมึงโดนหลอกมากี่รอบแล้วมึงให้เขายืมเงินมึงไม่เคยได้คืนเลย มึงระวังนะมึงเคยโดนหักหลังกี่รอบมึงเคยแบบ คุณรู้ไหมมันพูดเบาๆมันพูดเบาๆเราทำนี่แบบว่าโอ้โหก้องโลกเราพูดนี่น้ำเสียงเราก้องโลกแต่อีตัวดำมันแผ่เสียงออกมาเท่าปะติ๋ว มึงรู้ไหม มึงเคยโดนหลอกมากี่รอบ มึงเคยล้มเหลวมากี่ที คุณคะซ่านทั่วตัวเลยค่ะซ่านเลยค่ะ นั่นล่ะค่ะ คือตัวฉุดลังล่ะค่ะ ถ้าเมื่อไหร่คุณจับอีตัวนี้ได้เมื่อไหร่นะคะนั่งเคลียร์เลยนะคะ วันนี้หลายคนอาจจะจับมันได้แล้วก็ได้นะคะว่าทำไมกูไม่มีออเดอร์ตั้งแต่กูเปิดยอดใหญ่มาทำไมกูไม่มีออเดอร์